เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคย Nintendo Switch 2 เนี่ยเปิดมาไม่ทันไรครับ เกมใหม่ก็ทะลักเข้า store กันแบบไม่มีพักเลย วันนี้ผมรวบรวมมาให้แล้วกับ 12 เกมใหม่ Nintendo Switch 2 ครับ ในปี 2025 นี้ที่คุณต้องลอง มีทั้งเกมที่เปิดให้เล่นแล้ว แล้วก็เกมที่กำลังจะมาถึงนะ มีแบบสายฟาร์มสายแอคชั่นแข่งรถยัน RPG กราฟิกสุดอลังการ ใครที่มีเครื่องแล้ว หรือกำลังจะตัดสินใจซื้อเนี่ยบอกได้เลยว่าห้ามพลาด ไปดูกันเลยว่าจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจหรือน่าเล่นกันบ้าง และก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicle 2 เกมแนวต่อสู้แอคชั่น adventure ที่หยิบเอาความเดือดจากอนิเมะมาใส่แบบเต็มๆ แต่ในรอบนี้ขยับไปอีกขั้นด้วยระบบใหม่ที่ใส่เข้ามาทั้งโหมดฝึกพิเศษระบบเกียร์ที่อัปเกรด skill กันได้ ล่าสุดตัวเกมประกาศลง Nintendo Switch 2 ในเดือนสิงหาคมปี 2025 นี้ครับ พร้อมอัปเกรด frame rate ให้ลื่นขึ้น เหมาะกับการปะทะที่ต้องใช้จังหวะแบบเป๊ะๆ gameplay ยังคงเข้าใจง่ายใช้ 2 คู่หูสลับกันช่วยการโจมตีและก็ป้องกัน งานภาพกราฟิกยังคงเอกลักษณ์เอาไว้ได้ดีมากๆครับ ทั้งแสงเงาเอฟเฟกต์การต่อสู้ทำให้แต่ละ cutscene นั้นยังรู้สึกมีพลังแม้ว่าเราจะดูอนิเมะมาแล้วก็ตามนะครับ เหมาะกับสายแอคชั่นและก็แฟนอนิเมะครับ เล่นกันได้ทั้งสนุกและก็สายจริงจังกันละครับ เกมต่อไป Rune Factory Guardian of Azuma เกมแอคชั่น RPG ที่ผสมการทำฟาร์มเข้ากับการต่อสู้แบบญี่ปุ่นโบราณเข้าไว้ด้วยกันครับ เราจะรับบทเป็นผู้พิทักษ์ที่ต้องออกสำรวจฟื้นฟูผืนดินและสร้างหมู่บ้านที่เคยถูกทำลายจากหายนะครั้งใหญ่ บน Switch 2 เกมนี้ทำออกมาได้ลื่นกว่าของเดิมชัดเจนครับ โหลดฉากเร็วไม่มีสะดุดให้เสียอารมณ์ เหมาะกับการเล่นต่อเนื่องยาวๆโดยไม่ติดขัดเวลาเข้าหรือออกเมนูหรือเปลี่ยนพื้นที่นะครับ เกมนี้เน้นการเล่นแบบกึ่งโลกเปิด ออกเดินทางไปผจญภัยฟาร์มของ เอาจริงคือเล่นเพลินมากๆ จุดเด่นคือการผสมผสานหลายแนวเกมเอาไว้ได้อย่างลงตัว กราฟิกนั้นจะมาสไตล์แบบสีสันสวยสบายตาครับ ใครตามหาเกมแนวทำฟาร์มกึ่งแอคชั่นที่ไม่วุ่นวายอยากเล่นชิวๆเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์กันเลยครับ มากันกับเกม Mario Kart World ภาคใหม่ล่าสุดของซีรีส์เกมแข่งรถขวัญใจชาวโลกครับ ที่ในคราวนี้ไม่ได้แข่งแค่ในสนาม แต่จะพาเราหลุดเข้าไปยังโลก Open World เวอร์ชัน Switch 2 คือจุดเริ่มต้นใหม่ของซีรีส์นี้จริงๆ ด้วยกราฟิกที่ยกระดับทุกอย่างให้คมมากยิ่งขึ้น แสงเงาสวยลื่นไหล แม้ตอน boost ใส่กันกลางสนาม และไม่มีโหลดฉากนานๆให้สะดุดกันด้วย gameplay หลักยังคงเป็นการแข่งรถเก็บไอเทม แต่ยังเพิ่มโหมดใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Survival Knockout Tour หรือจะเป็นภารกิจแบบโซโล่เสียงเครื่องยนต์การโจมตีด้วยไอเทมและจังหวะการ drift ก็ยังคงมันสะใจนะครับ แบบไม่เสียเอกลักษณ์ใครที่เคยเล่นมันแล้วเนี่ยจะรู้เลยภาคนี้อิสระกว่าของเดิม แต่ยังคงเป็น Mario Kart ที่เรารักละครับ มากันที่เกม Lost in Random The Eternal Die เกมแอคชั่น roguelite ครับที่จะพาเราเข้าสู่โลกแบบนิทาน dark fantasy แต่ในรอบนี้ไม่ได้เป็นการเล่าเรื่องแบบเส้นตรงเหมือนในภาคแรกเพราะเน้นการเล่นแบบวน loop ที่เปลี่ยนไปทุกครั้งที่เริ่มใหม่บน Switch 2 นั้นอัปเกรด render ใหม่มาหมดครับแสงเงาคมขึ้นฉากเปลี่ยนไวและที่สำคัญครับไม่มีอาการ frame drop ให้เสียอารมณ์รูปแบบการเล่นจะเป็นการเดินหน้าลุยในแผนที่แบบ top down เจอศัตรูเก็บไพ่โยนเต๋าและเลือกใช้ skill หรืออาวุธตามผลที่ออกมาบอกเลยว่าทุกการเคลื่อนไหวนั้นมีความสำคัญมากๆทำให้ต้องคิดทุกย่างก้าวที่เราจะเดินงานภาพกราฟิกมีเสน่ห์เฉพาะตัวสีฉากมนๆแต่ character นั้นดูมีชีวิตเกมนี้เล่นแล้วให้อารมณ์ทั้งหลอนและหลงไหลในเวลาเดียวกันครับ พามาดูกันต่อกับเกม Cyberpunk 2077 เกมแนวแอคชั่น RPG มุมมองบุคคลที่ 1 ครับ ที่จะพาเราเข้าไปใช้ชีวิตในโลกดิสโทเปียสุดดิบของ Night City เมืองที่เทคโนโลยีก้าวล้ำแต่จิตใจคนกลับแหลกยับกว่าเดิม เวอร์ชันล่าสุดที่ลง Switch 2 ครับ รวมเนื้อหาครบทุกภาคทั้งตัวเกมหลัก Phantom Liberty และอัปเดตระบบจาก patch ใหญ่ 2.3 ที่ปรับทั้ง AI ตำรวจ เส้นเรื่องย่อย และลูกเล่นใหม่ใน Photo Mode ให้เล่นสนุกมากกว่าของเดิมแบบครบสูตร กราฟิกบน Nintendo 2 นั้นถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ มีให้เลือกทั้งแบบโหมด Performance หรือจะเป็น Quality ครับ เกมนี้เหมาะสำหรับสายเสพเนื้อเรื่องที่ชอบโลกเปิดกว้างแบบจริงจังอะนะ พร้อมเดินลึกเข้าไปในความมืดของเมืองครับที่ไม่มีใครไว้ใจใครได้เลยแหละครับ เกมต่อไป SHINOBI Arts of Venture เกมแอคชั่นแพลตฟอร์ม 2D ที่หยิบเอากลิ่นอายุเรโทรมาผสมกับงานวาดมือร่วมสมัย ทุกจังหวะฟัน จังหวะหลบ ลื่นไหลแบบฝึกมาเป็น 10 ปีถึงจะขยับได้ขนาดนี้นะ เวอร์ชัน Switch 2 นี้ปรับมารองรับทั้งโหมด 60 frame rate และก็ 120 Hz แบบ Adaptive Sync กันได้ แถมยังมีโหมดกรองภาพ Retro Scanline ครับ ให้แฟนรุ่นเก่าหายคิดถึงกันเต็มที่ เกมนี้เราจะเล่นเป็นนินจาที่ต้องกลับมาล้างแค้นให้กับตระกูล โดยจะเป็นการฝ่าด่านศัตรูบอสต่างๆครับไปพร้อมการค้นหาความจริงที่ถูกปิดซ่อนไว้ตั้งแต่อดีต ระบบการเล่นมาแบบเร็วแม่นตายง่ายครับ ต้องใช้การกะจังหวะและการจดจำเส้นทางเป็นหลัก ใครที่ชอบเกมแนวแบบลงลึกด้วยมือเปล่า ไม่มีคำว่ากดมั่วแล้วรอดเนี่ยเกมนี้ต้องชอบกันอย่างแน่นอน งานภาพเป็นโทนพู่กันครับ ตัดด้วยแสงสีสไตล์ญี่ปุ่นโบราณ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าลองมากๆครับ มาต่อกันด้วยเกม Kunitsu-Gami Path of Goddess นี่คือเกมแอคชั่นผสมการวางแผนที่ออกแบบจังหวะวันและกลางคืนของเกมเป็นแกนหลักได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งในช่วงกลางวันเราต้องจัดทัพเคลียร์เส้นทางวางคนให้พร้อม ส่วนตอนกลางคืนจะกลายเป็นสมรภูมิที่ต้องปกป้องไมเดนจากเหล่าปีศาจที่บุกมาเป็นระลอก ในเวอร์ชัน Switch 2 นั้นทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ ภาพลื่น frame rate นิ่งกว่าเครื่องรุ่นก่อน ถึงแม้ว่าจะมีการลดรายละเอียดเอฟเฟกต์บางอย่างในโหมดพกพาก็ตามที แต่โดยรวมยังคงดู smooth และก็ไม่เสียอารมณ์เวลาสลับฉาก เนื้อเรื่องไม่ได้เล่าผ่านคำพูดมากนัก แต่จะใช้ภาพสัญลักษณ์และการเคลื่อนไหวของตัวละครที่สื่อสารออกมาแบบเรียบแต่ลึกกราฟิกเป็นแนวพิธีกรรมแฟนตาซีสีสันจัดจ้าน แต่ว่าคุมโทนให้ดูขลังครับ ไม่หลุดธีม เล่นไปเนี่ยก็แอบหลอนไปอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้ มากันที่เกม Split Fiction นี่คือเกมแอคชั่นผจญภัยที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแฟนตาซีและไซไฟ ตัวเกมนั้นถูกออกแบบมาให้เป็นเกม co-op บังคับเล่น 2 คนเท่านั้น คุณจะได้สวมบทบาทเป็นมีโอและโซอีสองนักเขียนที่ติดอยู่ในห้วงจินตนาการของตัวเอง ในเวอร์ชันนี้อัปเกรดให้รองรับระบบเกมแชร์ เล่นกับเพื่อนแบบไม่ต้องซื้อกันทั้ง 2 เครื่องนะครับ ฝั่งไหนโหลดเกมก็แชร์กันได้ เล่นให้แบบ local แล้วก็ออนไลน์ รูปแบบการเล่นไม่เน้นความเร็วครับ แต่เน้นความเข้าใจและการแบ่งหน้าที่เสียมากกว่า ต้องสื่อสารกันกับเพื่อนแบบจริงจังไม่งั้นก็ผ่านไปได้ยากแล้วครับ งานภาพกราฟิกผมว่าเรียบครับ แต่มีสไตล์ไม่ได้หรูหรา แต่ว่าทุกดีไซน์นั้นถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี บอกเลยครับว่าหาเกมดีๆเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับแฟนในเกมนี้ถือว่าทำให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เกมต่อไป Story of Season Grand Bazaar สายทำฟาร์มห้ามพลาดเพราะว่าเกมนี้คือการรีเมคของภาคสุดคลาสสิกที่ไม่ใช่แค่ปลูกผักเลี้ยงไก่ แต่เน้นเรื่องของตลาดที่เราจะได้จัดบูธตั้งราคาขายของกันเอง ในบรรยากาศของบาซ่าที่แสนวุ่นวาย ในเวอร์ชันสวิตนี้ครับ อัปเกรดภาพมาให้ดูดี frame rate นิ่ง และมีระบบการควบคุมใหม่ผ่าน Joy-Con รุ่นล่าสุดครับ ที่ช่วยให้เล่นลื่นมากยิ่งขึ้น ทั้งตอนปลูกตอนเก็บตอนขายนะ แถมยังลดระยะเวลาของการโหลดฉากได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย gameplay ยังคงคอนเซปต์เดิมแหละคือใช้ชีวิตทำฟาร์มทำของมาขายตั้งราคาสูงเก็งกำไรอันนี้ก็แล้วแต่เลย กราฟิกเน้นเป็นโทนอบอุ่นครับ ตัวละครดูน่ารักในฉากบาซ่าก็ดูมีชีวิตชีวาเหมือนเดินเล่นในเมืองแห่งเทศกาลคอเกมเมอร์สายชิลครับ เกมนี้ผมว่าน่าจะโดนใจกันละครับ มาต่อกันกับเกม Hogwarts Legacy เกมแอคชั่น RPG Open World ที่จะให้เรารับบทเป็นนักเรียนฮอกวอตส์ในยุคก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งเวอร์ชันนี้มีการอัปเกรดหลายอย่าง ทั้งเรื่องความลื่น ฉากโหลดที่แทบจะไม่มีแล้วตอนเราเดินในโลกกว้าง กราฟิกสวยขึ้น เพิ่มระบบเล็งคาถาผ่าน Joy-Con เวอร์ชันใหม่ เราจะได้เลือกบ้าน เรียนวิชาเวทมนต์ ออกสำรวจปราสาท ป่า และหมู่บ้านต่างๆ ข้อดีคือเกมเปิดกว้างมาก จะสายเรียนสายลุย หรือสายสำรวจก็ทำกันได้ทั้งหมด กราฟิกบนสวิต2นั้นถือว่าคมกว่าเดิมหลายระดับ ทั้งพื้นผิวของฉากหิมะก็ทำได้เนียนตา เอาเป็นว่าใครสนใจหรือยังไม่เคยเล่นก็ลองจัดกันดูได้เลยครับ มากันกับเกม Civilization 7 เกมวางแผนแบบ turn-based ระดับตำนานครับที่จะให้เราสร้างอาณาจักรของตัวเองตั้งแต่ยุคหินไปจนถึงยุคอนาคตแข่งกับผู้เล่นคนอื่นๆทางด้านวิทยาศาสตร์การทหารและการทูตเวอร์ชัน Switch 2 นะครับมาพร้อมการอัปเดตที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการควบคุมด้วย Joy-Con แบบใหม่ทำงานเหมือนกับเมาส์ย้าย unit หรือเลือกสิ่งปลูกสร้างได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นรวมถึงภาพแบบรายละเอียดสูงและระบบเสียงในเกมที่รองรับการแชทช่วงเล่นแบบ multiplayer กันได้รูปแบบการเล่นยังคงความลึกเอาไว้ได้ครบเราต้องวางแผนขยายเมืองควบคุมทรัพยากรสร้างทหารและทำวิจัยไปพร้อมๆกันแต่ภาคนี้เน้นให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นปรับ UI ให้ดูสะอาดใช้งานเร็วเหมาะกับคนที่เล่นบนจอเล็กแบบพกพาละครับถ้าคุณเป็นคนชอบเกมสายวางแผน turn-based แบบของแท้งานดีเกมนี้ถือว่าห้ามพลาดครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Yakuza Zero Director Cut เกมแอคชั่นเนื้อเรื่องเข้มที่จะพาเราย้อนไปยังปี 1988 ก่อนเหตุการณ์ในซีรีส์หลัก เราจะได้สลับการเล่นเป็นคิริวกับมาจิมะ 2 ตัวเอกที่ต้องดิ้นรนในโลกใต้ดินของยากุซ่า บน Switch 2 เกมนี้กลับมาแบบอัดแน่นทั้งเนื้อเรื่องหลัก cutscene ใหม่กว่า 30 นาที แล้วก็โหมดออนไลน์ gameplay ยังคงเสน่ห์ของเดิมครับ เดินสำรวจเมืองต่อยตีแบบนักเลงญี่ปุ่น สิ่งที่แฟนๆหลายคนนั้นชื่นชอบคงหนีไม่พ้นเรื่องราวสุดดราม่าปนกับมุกแปลกๆสไตล์ยากุซ่าครับที่มีทั้งซึ้งมันและก็ฮาในเกมเดียวครบแล้วครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 12 เกมน่าเล่นบน Nintendo Switch 2 ครับ ที่คัดมากันให้ในคลิปนี้ครับ ใครที่เล่นไปแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง หรือมีเกมไหนที่อยากให้เราเพิ่มใน list หน้า คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปจัดอันดับเกมใหม่ๆที่เรามาอัปเดตกันตลอดทั้งปีนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ